สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติ ช่องคชโหรานะครับ และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า ใน YouTube ทั้งคู่นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบดวงที่ท่านฝากกันเอาไว้นะครับ ถ้าทยอยไปบางท่านก็ข้ามมานานก็เลยข้ามไปเลยก็มีนะครับ สำหรับท่านนี้ ฝากดวงให้ มาเป็นตัวอย่างหลายดวงมากแล้วนะครับ และดวงนี้ท่านบอกว่าเป็นลูกชาย แต่อายุแค่ 12 เองนะครับ ก็มาฟังดูนะครับว่าดวงนี้มีจุดน่าสนใจอย่างไรที่ผมหยิบขึ้นมา ศึกษากันครับ ก่อนจะไปอ่านดวงของท่านผู้นี้นะครับ ก็ขอทบทวนกันนิดนึงนะครับว่าอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมมากๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ เริ่มเลย คนคนนี้นะครับ ดวงชะตาของท่านผู้นี้เนี่ยผู้ที่เอามาฝากไว้นะครับ แจ้งไว้ว่า เป็นผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม 2556 เวลาประมาณ 11:19 น.เป็นวันจันทร์นะครับ ผมก็ลองผูกดวงวางลัคนากันให้ถูกต้องแล้ว ก็พบว่าตรงกับวันจันทร์จริง เป็นคนเกิดวันจันทร์นะครับ เกิดวันจันทร์ก็จะเป็นคนประนีประนอมอ่อนน้อม ซะมากกว่านะครับ ผู้หญิงจิตใจนะครับ คือนุ่มนวลซะมากเพราะเย็น ไปที่ไหนก็สว่างไสวเป็นที่รักของคนทั้งหลายนะครับ ขึ้น3ค่ำเดือน2ปีมะโรง อายุชำระได้ณวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 วันที่ผมผูกดวงแล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อายุชำระได้ 12 ปี 10 เดือน 10 วัน ก็คือย่าง 13 ขวบแล้ว เกณฑ์ชันษาก็จะได้ 12 ขวบเต็มนะครับ ใน กติกาของโหราศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้อง ทบทวนกันให้ทราบนะครับ โหราศาสตร์ของเรานะครับ มีข้อ ไม่ได้บังคับ แต่เป็นข้อที่ควรระวัง ของโหราจารย์ทั้งหลายท่านสั่งไว้นะครับว่า 3 ข้อ พยายามหลีกเลี่ยงอย่าทำคืออะไร 1. อย่าทายตาย เพราะว่าถ้าคุณทายตายแล้วเขาเชื่อคุณ เขารู้ว่าอีกไม่กี่วันเขาจะตาย เขาใช้ทรัพย์สมบัติจนหมดหรือไปทำสิ่งไม่ดีหรืออะไรก็ตาม แล้วเขาไม่ตาย ทีนี้เราจะตาย ข้อ 2 อย่าทายให้สามีภรรยาเขาทะเลาะเบาะแว้งกันเลิกกัน วันใดเขานอนร่วมเตียง เขาดีกันแล้ว เราสิจะถูกเขากระทืบเอา และข้อ 3 อย่าทายเด็กเล็กเกินไปนะครับ เด็กเล็กเกินไปเราทายแล้ว มันมีความเปลี่ยนแปลงไปได้มากนะครับ เป็นไปได้ว่าจะเปลี่ยนไปเลย 10 ขวบยังเป็นเด็กชายอยู่เลย พอโตเป็นผู้ใหญ่ 20 แล้วกลายเป็นผู้หญิงไปก็มี เพราะฉะนั้นมันผิดพลาดได้ตรงนี้อย่างหนึ่งนะครับ และเด็กเล็กยัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพาผู้ใหญ่ ถ้าเกิดมันไม่ดีเราไปทายไม่ดีเข้านะครับ อหิงสกะนี่ก็เกือบจะถูก พระเจ้า ประเสนทิพโกศลและ พราหมณ์ผู้พ่อฆ่าเสียแล้วตั้งแต่ตอนเกิดว่าเลิกดาวโจร เกิดมาคลังอาวุธส่งแสงทีเดียว นั่นแหละครับ ก็คือข้อห้าม3ข้อ แต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะครับผมผิดทั้ง3ข้อเป็นประจำเลย อันนี้ก็จะผิดอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับ เรามาดูกัน ด้วยเกณฑ์ชันษา12 ขวบนี้นะครับดวงชะตาของเด็กคนนี้นะครับ เขาเกิดราศีเมษ ราศีเมษ มีรูป แกะนะครับรูปแกะรูปแพะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ประจำราศีคุณสมบัติของแกะของแพะนั่นก็คือ รักอิสระ ชอบความเป็นอิสระ ชอบที่โล่งๆกว้างๆทุ่งนาทุ่งหญ้า ไกลๆแดดเปรี้ยงไม่กลัว นะครับลุยเต็มที่สนุกสนาน แล้วก็เป็นคนที่ ใจร้อนใจเร็ว และเรียกว่ามุทะลุนะครับ คือถ้าคิดจะทำก็ทำเลย ปัญหาแก้ทีหลังประมาณนั้นนะครับ นี่คือลัคนาราศีเมษ ก็มาดูตนุลักษณ์เขานะครับตนุลักษณ์ของเขาคือเป็นพระอังคารนั่น นักเลงนักเลง จิตใจนักเลงนักเลงนะครับกล้าได้กล้าเสีย ชอบ พวกอาวุธของมีคมศาสตราวุธทั้งหลาย ประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่เคร่งครัดระเบียบวินัยสูง แต่ว่าเคร่งครัดกับคนอื่นนะ ตัวเองเนี่ยหล่อแหละทีเดียว แล้วดูซิตนุรักษ์เขาอยู่ที่ไหนตนุรักษ์เขาอยู่ที่นี่นะครับภพกรรมะ บอกให้รู้ว่า ลัคนาของเขา คือตัวตนของเขาผูกพันยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกรรมะมาก การงานกิจการการงานการกระทำคือไม่อยู่นิ่งเป็นคนที่ขยัน ชอบที่จะทำงานโตขึ้นคนนี้นะครับโตขึ้นจะเป็น ใหญ่เป็นโตนะครับเพราะว่า3อยู่ตรงนี้ได้มาตรฐานอุด และเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะด้วยนะครับองค์เกณฑ์ปัสสาวะนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาล่ะปัสสาวะเกณฑ์บอกว่ายศนั้นถึงภรยา ถ้ารับราชการนะครับยศนั้นถึงภรรยา แต่ว่า มีข้อ ติเตียนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ คือว่า3กับ4อยู่ด้วยกันที่นี่นะครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า จอมวิวาทะ เป็นคนที่ พูดอะไรมันก็จะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกับเขาไปหมด ทั้งที่ไม่ได้ใช้คำหยาบอะไรเลยไม่ได้ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ได้ด้อยค่าอะไรกันเลยแต่พูดออกไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นวิวาทะได้อย่างง่ายๆเพราะมันเป็นกรรมของเขานะครับที่จะเป็นอย่างนั้นและสี่เนี่ยเป็นดาวสหัชชะ ก็คือกับเพื่อนฝูงกับญาติพี่น้องกับสังคมคนหมู่มาก จะต่อต้าน คือเป็น ปรปักษ์กับสังคม สังคมบอกว่า สีชมพูสวยสีชมพูสวยตอนนี้เชียร์สีชมพูไม่ใช่ฉันชอบสีดำประมาณอย่างเนี้ยคือลักษณะของเขานะครับ แล้วสี่ตัวนี้ยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วย เป็นเจ้าเรือนอริก็คือนี่ไงติดขัด ความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นก็เพราะปากตัวเองนั่นแหละ นะครับและ สองตัวรวมกันปั๊บมันจะกลายเป็นเรื่องของหนี้สินขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นกรรมะตัวนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงในอนาคตที่เขาจะเป็น เจ้าหน้าที่ทวงหนี้ ประมาณนี้นะครับมีหน้าที่ที่จะต้องมีการติดตามหนี้สิน ดังนั้น คนที่มาตามหนี้นะครับพูดเพราะแค่ไหนแค่โทรศัพท์กริ้งขึ้นมาแล้วเห็นเบอร์ลูกหนี้ก็เกลียดแล้ว ชวนทะเลาะแล้วอยู่แล้วนะครับนี่คือดาว3 4ของเขานี่นะครับ ทีนี้ <coughs> ต่อมานะครับ ผู้เป็น ต่อมานะครับ นอกจาก3 4คู่นี้เป็นคู่สำคัญแล้วนะครับยังมีดาวคู่สำคัญอีก3คู่ ซึ่งน่าสนใจมากแต่เดี๋ยวจะค่อยๆไปเอาตัวนี้ก่อนนะครับ พระพฤหัสนะครับพระพฤหัสของดวงเนี้ยอยู่หน้าลัคนา เรียกว่าศูนย์พาหะนะครับ5เป็นศูนย์พาหะหมายความว่า คนคนนี้ปัญญามาก มีปัญญามากเป็นคนที่ เก่งมีปัญญามาก แล้วก็ผู้เป็น บิดาแต่ผมดูอายุแล้วไม่น่าจะใช่บิดาน่าจะเป็นคุณปู่คุณตานะครับแต่อย่างไรก็ช่าง ก็มาดูกันว่า อย่างไง บอกว่าเขาจะเรียนอะไรรู้เรื่องไหมเขาจะเรียนได้ไหม5ของเขานะครับเป็นวินาศ เป็นสุภวินาศ คนคนนี้ต้องไปเรียนต่างประเทศครับ ต้องเรียนไม่ไปเรียนต่างประเทศก็เรียนวิชาการที่ แตกต่างจากคนอื่น แตกต่างจากคนอื่น มากๆเลยยิ่งมากยิ่งดีนะครับ5อยู่ตรงนี้ นะครับเป็นเรือนสุภะและ5อยู่ตรงนี้เป็นเรือนวินาศสุภวินาศแปลว่าการต่างประเทศมาอยู่ที่ศูนย์ มาอยู่ที่ศูนย์พาหะตรงนี้นะครับก็ ชีวิตเขาก็จะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอยู่มาก สังเกตต่อนะครับ ดวงชะตาครึ่งชีวิตแรกของบุคคลผู้นี้นะครับจะเป็นครึ่งชีวิตที่ ว่างเปล่าไม่มีอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้มีเรื่องโลดโผนโจนทะยานอะไรมากนักเป็นไปเรื่อยๆแต่เมื่อเขาเลยกลางคนขึ้นมาแล้วนะครับดวงชะตาดวงเนี้ย ยิ่งใหญ่ มีเรื่องมากมีเรื่องยิ่งใหญ่มีเรื่องอะไรต้องทำเยอะแยะเลยนะครับ และโดยเฉพาะเรื่องคดีความ อะไรประมาณนี้ ทำไมจึงบอกว่าจะจึงเป็นเรื่องของคดีความ3อยู่ในเรือนของ7นะครับผมเพิ่งจะสอนไปเมื่อนี้3 7เสร็จทุกราย3อยู่ในเรือนของ7มันต้องมีแตกหักกันละ มันต้องมีเรื่องที่จะต้องทำให้ต้องแตกหักกันละ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็3เป็นอุดซะด้วยอยู่ในบ้านของ7ไม่มีการย่อหย่อนให้ละครับ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ ถ้าจะผลักดันกันแล้วนะครับควรให้เรียนเป็นอัยการ นะครับให้เป็นอัยการ หรือเป็นผู้พิพากษาเล็งไปทางด้านนู้นนะครับ ทำไมจึงบอกว่าเป็นอัยการและเป็นผู้พิพากษา เพราะที่เป็นอัยการเพราะว่าเนี่ยปากร้ายดีนะตรงนี้นะครับปากกล้าขอโทษที ปากกล้านะครับปากเข้มแข็งนักเลย แล้วก็ วาจานี่จัดจ้านทีเดียวนะครับนี่คือทำให้ควรจะเป็นอัยการ และทำไมเป็นผู้พิพากษานี่ครับ ราศีตุล ราศีผู้พิพากษาเลยราศีตุลตัวนี้นะครับรูปตาช่างคนถือตาช่าง นะครับมีดาว7 8อยู่ข้างในคู่มิตรใหญ่ที่สุดในจักรวาล เป็นคู่มิตรที่ดีส่งเสริมเต็มที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็น ตรงข้ามกับลัคนาพอดี มันเสียตรงที่ว่ามันเป็นพินทุบาททั้งสองตัวเลย แต่ว่า7จะดีหน่อยตรงที่ว่า7อยู่ที่นี่นะครับเป็นอุด มีความยิ่งใหญ่อีก7เป็นอุดหมายความว่ายังไง 7เป็นอุดนะครับ ผู้นี้จะมีทันพืชพันธุ์ธัญญาหารมาก จะมี ของกินของใช้มาก แต่ว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างดุร้ายซะหน่อยนะครับดุร้ายซะหน่อย เข้มซะหน่อยนี่นะครับจึงเหมาะที่จะเป็นผู้พิพากษาคือจะต้องเด็ดขาด ซึ่งดวงชะตาของคนคนนี้เป็นได้นะครับ แต่ว่า7-8เนี่ยมันบอกว่า อาภัพอับภาคให้โทษแท้ประเหินหิน เขาจะมีชีวิตที่ลำบากยากแค้นมากต้อง ถูกแรงกดดันหนัก แล้วก็หนีก็ได้ทำไมไม่หนีนั่นนะครับคือปัญหาของเขา เวลาเขาเจอปัญหาอะไรหนักๆถูกกดถูก ด้อยค่า ถูกดูแคลน พลเมืองชั้น2ชั้น3เราก็ไปสิทำไมจะต้องอยู่ในที่ที่เขาทำกับเราอย่างนี้ล่ะ นี่แหละสิ คำถามว่าแล้วทำไมไม่ไป ผมก็ตอบให้ท่านฟังนะครับว่าดวงชะตาเขาอะไม่ไปเพราะความกิริตี้ในใจตัวเองนะครับทำให้เขา กล้าทุกเรื่องแต่เรื่องนี้ไม่กล้าแล้วเรื่องที่ว่านั้นคือเรื่องอะไรก็คือเรื่องของปัตตนิ เรื่องของคู่ครองนั่นเอง ดังนั้นดวงชะตาดวงนี้นะครับ อ้าวไปไหนแล้ว ดวงชะตาดวงนี้นะครับ ชนะคนทั้งโลกได้เนี่ยแต่แพ้คู่ครอง นะครับแพ้คู่ครอง นี่คือจุดดีจุดเด่นและจุดด้อยของ 7-8 คู่นี้นะครับ ต่อมานะครับมีคู่ต่อมานี่ครับคู่นี้ ดาวคู่นี้16อยู่ที่นี่นะครับ16เนี่ยได้คู่สมพล คู่สมพลคืออะไรมีพลังในตัวเอง เขามีพลังในตัวเองเขามีความเข้มแข็งสามารถทำ กิจกรรมกิจการฝ่าฟันต่างๆได้มากมายโดยไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับนี่คือข้อดีนะครับของ16คู่นี้นะครับ แต่มันมีข้อเสียตามมาหลายข้อนะครับเอาที่หนึ่งก่อนก็คือว่า ในเมื่อคุณมีพลังในตัวเองช่วยตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งคนอื่นก็แปลว่าคุณเหนื่อย คุณต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยมาก และบุคคลผู้นี้นะครับ6ตัวเนี้ย มันเป็นมหาจักร มันต้องฝ่าฟันเยอะ อะไรล่ะ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเนี่ยมหาจักรตัวนี้ เขาต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงกว่าจะได้มานะครับ และ ที่ตะกี้พูดไป เขาต้องนี่ครับมันอยู่ในเรือนสุภะการเรียน แล้วก็เรียนชั้นสูงด้วยเรียนระดับปริญญาโทขึ้นไปก็ยังได้ แต่ผมดูดวงนี้นะครับ คงจะจบอยู่แค่ปริญญาโทนะครับแต่เขามีความสามารถที่จะเรียนไปไกลกว่านั้นนะครับ ถ้าเขาจะเรียน ผลักดันได้นะครับแต่ว่าทำไมถึงไปไม่ค่อยจะได้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง นี่คือเป็นอีกคู่นึงแล้วนะครับ คู่ถัดมาที่อยากจะชี้ให้ดูนะครับก็คือคู่นี้ ดาว 90นะมันเป็นดาววัดวาเป็นดาว เจ้าอาวาสก็ว่าเถอะ อยู่ที่ภพวินาศซะด้วย เพราะฉะนั้นดวงของคนคนนี้นะครับ ถ้าคุณ บวชเขาตรงเวลาของดวงนะครับถูกต้องถูกเวลานะครับ เขาจะไม่สึกเอา คนนี้นะครับจะไม่สึกเอา และเขามีโชคและมีบุญทางด้านนี้สูงด้วย บวชแล้วไม่สึก บอกสั้นๆอย่างนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับดังนั้นคุณจะเห็นว่าดวงชะตาของคนคนนี้นะครับ ถ้าพูดถึง แง่ดีอธิบายไปแล้วนะครับ พูดถึงแง่เสียเห็นไหมว่าเขามีทางรอดง่ายๆเลย คือ ตรงนี้เป็นพินทุบาทเรื่องคู่ครอง จะไปทนทำไม ทนทำไม ไม่รู้เหมือนกันทนทำไม แต่เขามีกิริตี้ที่จะทน นะครับ และต่อไป เรือนนี้นะครับเจ้าเรือนคือพระศุกร์พระศุกร์ก็เป็นตัวกำลังใจของเขาด้วยเป็นตัวความสามารถปัญญาของเขาเป็นตัวกำลังของเขาด้วย นี่เองเป็นเหตุผลหนึ่ง มาช่วยเหลือเขาด้วยในการเรียนในการสุภะก้าวหน้าขึ้นด้วยนะครับ ใน โบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คำว่าคู่ครองเนี่ยหมายใจถึงเพศตรงข้ามนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับ มันอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะ ผมก็จะต้องบอกก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าดวงชะตาของคนนี้นะครับมี6 1 1 6ตัวนี้เมื่อกี้คู่สมพลพูดไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นดรุณลัมภะ ดวงดรุณลัมภะคือว่าเขาจะมีรักแต่เยาว์วัย เนี่ย ขณะนี้ด้วยเกณฑ์ชันษาเนี่ยเขาอายุ12ต้องพบนี้พอดี ต้องพบสุภาพพอดีเขาพบรักครับ เด็กคนนี้กำลังพบรักกำลังมีความรักกำลังโลกสีชมพู นะครับ กำลังเข้าข้างตัวเองกำลัง หลายๆอย่างนะครับ ก็ถ้าเป็นเด็กหญิงก็จะคุณพ่อคุณแม่ก็ควรระมัดระวังให้เขาก่อนนะครับเพราะว่า เกณฑ์เสียตัวมี นะครับแล้วก็ไอ้6อยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยมันก็เสมือนหนึ่งอยู่ที่นี่ด้วย ก็เป็น60ดังนั้นมันจึงยังไงมันจึงบอกให้รู้ว่า มันมีเพศเดียวกันมายุ่งด้วยนี่ มันมีเรื่องของเพศเดียวกันมายุ่งด้วยใน6กับ0นี่แหละ เพราะฉะนั้นผู้เป็นผู้ปกครอง ควรจะดูแลให้ดีนะครับ เพราะว่า6อยู่ในตรงนี้บอกว่า ถึงศูนย์6อยู่ในเรือนของพฤหัสด้วยกันเนี่ยมันถึง0แตะต้องกันได้เพศตรงข้ามมาแตะต้องกันได้แต่6ยังถูก9ด้วย6 9แปลว่าสวยงาม จะสังเกตได้นะครับว่าเด็กคนนี้ในช่วงเวลาปีนี้นี่นะครับ แต่งตัวดีพิถีพิถันการแต่งกายมาก นะครับสังเกตได้เลยผู้ชายเวลาจะออกจากบ้าน ปกติผู้ชายเราไม่สนใจกางเกงในนะครับ ผู้ชายแต่งตัวดีสุดยอดเลย รองเท้า Ferragamo ชุดอาร์มานี่ กุชชี่ นาฬิกาโรเล็ก อะไรอย่างนี้ก็ช่างนะครับ แต่คุณไปดูกางเกงในเขาสิ กางเกงในก็เยอะ นี่เป็นธรรมชาติของผู้ชาย แต่ เด็กคนนี้ในเวลาปัจจุบันนี้นะครับพิถีพิถันแม้แต่กระทั่งกางเกงใน นะครับ เหตุผลเพราะว่าโลกสีชมพูมันเกิดช่วงนี้ เอาละครับ ดวงนี้มีจุดน่าสนใจที่จะมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังอย่างนี้นะครับ ส่วนจากการ ที่จะแก้ไขปัญหาหรืออะไรนะครับ ผมก็พูดจบไปในตัวเรียบร้อยแล้วของดวงนี้นะครับ คุณผู้ปกครองไม่ต้องห่วงมากผลักดันให้ถูกต้องนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟัง สวัสดีครับ ก่อนจะไปนะครับ ขออีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพิ่มยอดให้มากๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี